ฮัลโหลเพื่อนๆเบิ่ง แดด เนี่ยมานั่งอัน จอดรถเบิ่งทะเลจ้ะ เบิ่งตะเวนจ้ะ สองทุ่มจ้ะเพื่อนๆมีแดดจ้าเลย เนี่ยนั่งอยู่ในรถเนี่ย มันมีลมจ้ะเพื่อนๆลมวิววิว ก็เลยมานั่ง จอดรถเบิ่ง ทะเลเฉยๆนะเพื่อนๆลมวิวๆเลย สองทุ่มแล้วเพื่อนๆ แดดยังดีปิ๊เลยไหม แล้วสิมาย่างเล่นซื่อๆเด้เนี่ย ขับรถชมวิวกัน ขับรถชมวิวจันเพื่อนๆจ้า เอออุ้ยดอกอหย่างคืองามจัง ป้า ดอกอหย่างวะนะ ไปทะเลอีกฝั่งหนึ่ง แสงแดดสวยสวยเพื่อนๆสองทุ่มแล้วเด้อเพื่อนๆเนี่ยยายลงจากรถ มาจากอีกฝั่งหนึ่งมาฝั่งหนึ่งจ้ะเนี่ยเห็นไหม แสงแดดงามงาม งามคักเพื่อนๆ ตะเวนงามงาม อย่าให้เบิ่งตะเวนเด้อ ตะเวนงามอีหลีจ้ะ งาม บ่มีคนจ้ะ อย่าให้เบิ่งตะเวน งามเนาะเพื่อนๆเนาะ ตะเวนเป็นสองทุ่มจ้ะ ลมมันเย็นแย่เลยบ่ย่างไปทะเล ลมแห้งแห้งมื้อนี้ลมแห้ง ก็เลยบ่ย่างไปทะเลเพื่อนๆพูดเห็นบ่ทะเล ทุ่งกว้างเลยพุ่น ฟ้างามงามเพื่อนๆ ฟ้างามขนาดเลย อืมแดด สองทุ่มแล้วเพื่อนๆจ้า ฟ้างามงาม บ่มีคนแย่ก็เลยพา พามาทางพี่จ้ะ ไม่อยากออกกำลังกาย ฟ้างามดี มีคน ฟ้าใส เห็นบ่ แสงแดดงาม พู้นนกกำลังปลิว บิน บินกับแสงแดด อ่อนๆ หม้องนี้ก็มีสนามเด็กเล่นเด้เพื่อนๆ พู้นบ้านเมือง บ้านใกล้ทะเล มาย่างเล่นจ้ะเพื่อนๆย่างออกกำลังกายเล่นๆจ้ะ บ่เฮ็ดให้แบบเด็กน้อยมันเล่น เด็กน้อยเล่นจ้ะ เด็กน้อยไปหมดแล้วสองทุ่มแล้วจ้ะเพื่อนๆ สองทุ่มแล้วจ้ะ หม้องเด็กน้อยเล่น บ่มีเด็กน้อยแล้วจ้ะ นิ่มเด้นี่เพื่อนๆนี่ บ่ให้เด็กน้อยมันตกมันสินิ่มๆแหม พื้นอันนี้สินิ่มเด้เพื่อนๆนี่นิ่มๆเขาเฮ็ดแบบนุ่มๆพอเด็กน้อยตกมา สิได้บ่เจ็บไงเพื่อนๆ ถ้าบ่ายๆแหน่จักหน่อยก็เด็กน้อยเล่นแถวๆนี้แหละจ้ะ อันนี้มันนั่น มันสองทุ่มกว่าแล้วจ้ะ เด็กน้อยไปนอนแล้วล่ะ ทะเล มาเบิ่งตะเวนอีกเที่ยหนึ่งเด้อเพื่อนๆยายแอดชอบตะเวนยายแอดสิถ่ายเก็บไว้ ถ่ายเก็บไว้หลายๆเพราะว่า เป็นปีเนาะมันจั่งค่อยสิมีแบบนี้อีก อ่านก นกปลิวว่อนเลย <laughs> เบิ่งเด็กน้อยมันมันมันสิเล่นหม้องนี้ จะเป็นตลกเลยนี่หม้องเด็กน้อยมันเล่น <laughs> เขาสิเฮ็ดให้เพื่อนๆ พู้นไปทางพู้นมีคนอยู่จ้ะ มีคนอยู่คนหนึ่งเป็น เป็นอันนั้น พู้น นี่จ้ะ สิเป็นจั่งซี้ล่ะบัด แสงแดดอ่อนอ่อนจ้ะ ถ้าเป็นบ้านเราก็บ้านเราตื่นเช้ามาหกโมงเจ็ดโมงก็เริ่มร้อนแล้วแม่นบ่นี่มันบ่ร้อนจ้ะ ลมเย็นเย็นจ้ะ ลมเย็นเย็นเพียวเพียวแหมเพื่อนเพื่อน น้ำทะเล นี่ยายแอดสิถ่ายอยู่อีกมุมหนึ่งเด้อจ้ะเพื่อนเพื่อน เด็กน้อยมาแล้ว พู้นทุ่งกว้างๆอยู่ทางพู้นจ้ะ สิเป็นอยู่แบบนี้ล่ะจ้ะเพื่อนเพื่อน พู้น เห็นบ่ ขอโทษขออภัยเด้อยายแอดไปช้าก็ขอโทษขออภัยเด้อเพื่อนเพื่อนจ๋า เนี่ย บางเที่ยยายแอดเฮ็ดงานแหม อืมบางเที่ยมันเมื่อยนำล่ะเพื่อนเพื่อนตอบอ่า ตอบช้าแหน่จักหน่อยเนาะเพื่อนเพื่อนเนาะ ก็อย่าฟ้าวเครียดฟ้าวขมให้กันเด้อเพื่อนเพื่อนเนาะน้ำทะเล อันนี้ได้ออกมาซุมื้อก็ดีเดี๋ยวอั่น หน้าหนาว เพื่อนจ๋ามันหนาวมันฝนบ่มีอยากออกดอกเพื่อนเพื่อน นี่มัน summer ก็เลยออกมา ก็ดีคือกันเดะเพื่อนเพื่อน เนี่ยอืมข้าก็ออกมากลางคืนเนี่ยถ้าหน้าหนาวก็ออกมากลางคืนบ่ได้จ้ะหนาวหนาวจนถึงกระดูก มันมืดนำจ้ะแต่หน้าบ่หน้านี้มันสิ มีตะเว็นจน จนถึงเที่ยงคืนจ้ะ สี่ทุ่มห้าทุ่มจั่ง แสงแดด ใสถ้ามื้อใดบ่ฝนเนี่ยหน้า summer แสงแดดมันสิเป็นจั่งซี้จ้ะเพื่อน สิใสอยู่จั่งซี้ล่ะ อยู่จั่งซี้ล่ะเพื่อน พู้น อันนี้ยายสิอีกมุมหนึ่งเด้อเพื่อนเพื่อนนี่ แสงแดดก็แยงตายายแอดอยู่เดะล่ะยายแอดใส่แว่น สายตาก็เสียคือกันนะเพื่อน ใสบ่ล่ะเพื่อนเพื่อนพู้น ยายอยากเห็นแต่ให้ตะเว็นนี่ล่ะ เดี๋ยวเพื่อนเพื่อนสิบ่เชื่อ เพื่อนเพื่อนก็กดไปในอั่น Google ก็ได้เด้อเพิ่นจ้ะประเทศอังกฤษ ในเวลาสองทุ่มสามทุ่มยังมีแดดอยู่บ่ จ้ะเดี๋ยวสิบ่เชื่อยายสิตั๋วกันเด้อแต่ว่าคนอยู่ในยุยุโรปหลายหลายประเทศ ก็สิรู้เนาะ ว่าแสงแดดกำลัง ย่างเล่นสองทุ่มสามทุ่มสี่ทุ่ม เนาะ แต่ว่ามันย่างดึกหลายก็บ่ได้เพราะบางคนเขาก็นอนสามสี่ทุ่มเขาก็นอนแล้วเนาะเขาว่าเขาเฮ็ดงาน แต่ยายก็เฮ็ดงานแต่ยายตื่นแต่เช้าแต่ยายนอนเที่ยงคืนพู้นเดะ ยายเฮ็ดงานแล้วยายสลบเลยนอน นี่เพิ่งตื่นเด้อเพื่อนๆ อันนี้เพิ่งตื่นเด้ อันนี้ อ่า เพิ่งตื่นเด้อนี่เพื่อนๆ มันงามแหมยายอยากถ่ายไว้แหมเนาะ ลมแรงแยเพื่อนๆได้ยินเสียงลมบ่ ลมแรงเนาะ ลมแรงอีหลีจ้ะ ลมแรงบักขนาดเลย นี่ ฟังเลยงามงาม งามเนาะเพื่อนๆเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายเด้อเพื่อนๆบ๊ายบาย เจอยายเจอกับยายคลิปหน้าจ้า บ๊ายบายจ้า